วัดชัยมงคลเป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายตั้งอยู่ในตำบลช้างคลาน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ แต่เดิมเป็นวัดมอญมีชื่อว่า วัด มะหล่อง หรือวัดมะเหล่ง มีความหมายว่ารุ่งแจ้งหรือรุ่งอรุณ ในภายหลังได้มีการเรียกชื่อกันใหม่ว่า วัดอุปาเพ็งหรือวัดอุปาพอก ถือว่าเป็นวัดพี่วัดน้องกับวัดบุปผาราม อุปาไนย จนเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดชัยมงคล ในสมัยสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วัดสร้างสมัยใดไม่ปรากฏหลักฐานแต่สันนิษฐานว่าอายุราวหกร้อยปี ได้รับอนุญาตตั้งวัดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยในสมัยครูบาดวงแก้วคันธิยะอดีตเจ้าอาวาส ถนนเลียบฝั่งแม่น้ำปิง